ผู้หญิงแบบไหนที่ผู้ชายมองว่าแพง ความแพงนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับเครื่องประดับหรือว่าของแบรนด์เนมที่คุณใส่บนตัว แต่มันต้องมาจากตัวตนข้างในของคุณ มันต้องมาจากการวางตัว อย่างแรกนะ เวลาคุณไปเดทกันอย่างเงี้ย คุณต้องวางตัวเป็น คุณต้องดูแบบมั่นใจ แล้วก็ดูพูดช้าชัด ยกตัวอย่างอย่างสายตาอย่างเงี้ยเวลาคุยกันนะคุณก็สบตานะครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องลุกลี้ลุกลน ไม่ต้องพูดแบบรัวๆๆๆแต่พูดให้มีจังหวะพูดแล้วก็ให้เขาพูดบ้าง มีการฟังแล้วก็มีการพูด มีการรับ มีการตอบคำถาม หรือคุณอาจจะมีความทะเล้นก็ได้นะ เล่นหูเล่นตาเป็น หรือว่าใช้เสน่ห์ใช้ feminine energy ของคุณนะในการที่จะทำให้เขาอะรู้สึกผูกพันกับคุณ รู้สึกว่าหลงไหลในเสน่ห์ของคุณนะตรงนี้นะครับถ้าใครอยากลงลึกอะไปเรียนได้นะ ในคอร์สเป็นโสดครั้งสุดท้าย อันนั้นน่ะเป็นคัมภีร์มหาเสน่ห์เลยนะครับที่จะสอนการวางตัวระดับแพงให้ดึงดูดผู้ชายรวยเท่านั้น ส่วนข้อสองนะผมว่าการที่จะดูว่าใครแพงหรือว่าดูว่าใครฉลาดอะมันมาจากการคุย เพราะฉะนั้นเวลาคุณไปเดทอะคุณต้องคุยให้ดูฉลาดต้องมี intelligence ในการคุย มันก็คล้ายๆกับการรับมุกอะครับเวลาคุยแล้วมันรับมุกมันยิงมันรับมันส่งมันคุยแล้วมันจะไม่มี dead air มันจะสนุกสนานอะคุณจะสามารถตั้งคำถามต่อได้ในเรื่องที่เขาคุยอยู่เนี่ยแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเขาเนี่ยได้รับการสนใจ แล้วเวลาใครนะที่ได้เป็นฝ่ายเล่าเรื่องนะเราจะหลงรักคนฟังมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้เขาหลงรักคุณใช่ไหมคุณตั้งคำถามกับเขาเยอะๆแล้วให้เขาเนี่ยเป็นฝ่ายเล่าเยอะๆคุณก็เป็นผู้ฟังที่ดีหนึ่งคือคุณจะได้รู้จักเขามากขึ้นสองคือเขาจะตกหลุมรักคุณโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำลองนำหลักการนี้ไปใช้ดูใครอยากลงลึกมากกว่านี้ก็ไปเจอกันในคอร์สเป็นโสดครั้งสุดท้ายนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย